ออนซอนไทยทีวี สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องไทยจะมาทำอะไรคะ
ทำ
ทดลองอะไร
ทดลอง
ด่างทับทิมเหรอ
ด่างทับทิม
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะไหนดูสิไหนมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพ่อ
มี
อธิบายหน่อย
น้ำตาล แล้วก็
น้ำตาล
ไม้หนึ่ง
ใบ
แล้วก็ตัวอะไรสีม่วงๆนั่นคืออะไร
ไม้ใบไผ่ใช่ไหม
ด่างทับทิม
แล้วก็ด่างทับทิม เดี๋ยวรอก่อน แล้ว
เด็ก
ตัวเล็กก็จะมาทำด้วยเหรอตัวเล็กอ่ะ
มันฟิงฟิงอ่ะ
เหรอเป็นปิ๊งปิ๊งยังไงคะ
เด็กห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
เหรอเด็ก อันนี้คือเด็กๆห้ามลอกเลียนแบบใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วเราก็ ใส่แว่นตา
น้องไอ้แค่นี้เหรอก่อนเรา เฮ้ยเป็นไฟแล้ว เฮ้ยเป็นไฟเลยโอ้โห เป็นไฟลุกจริงๆอ่ะโอ้โห
ยอดมากเลยครับท่านผู้ชม
เอา คลิปนี้ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะเด็กๆห้ามทำเองนะคะโอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห
เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้ยังไงคะท่านผู้ชม
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับน้องได้ด้วยนะคะ